ผมคือเม่นแหลมคมคมคมแหลมคม นั้นขอคบกับกองกระต่ายว่องไว
คาง คางคก
ปวดหมอง
เป็นอะไร กระต่ายเพื่อนรักเห็นนั่งมาสักพักไม่ขยับไปไหน
นั่งนิ่งเงียบไม่สนใจใคร
เกิดอะไรบอกพวกเราที
ดูนี่สิ
โอ้กระเป๋าตังของใคร
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างในนั้นเปิดดูแล้วหรือไม่
ไม่ เราไม่รู้จะทำอย่างไร กลัวคนหาว่าเราขโมย
อ๋อ
เราก็เลยนั่งคิดคิดคิด คิดคิดคิดแล้วก็คิดคิดคิด คิดไปแล้วก็คิดมากระต่ายคิดว่า
คิดว่าอะไร
คิดว่า คิดไม่ออก
งั้นเพิ่มอีก2สมองมาช่วยลองคิดใคร่ครวญ
ค่อยค่อยไม่เร่งด่วน คิดใคร่ครวญแก้ปัญหา
เอาอย่างนี้เป็นไงเราลองเปิดออกดู เราจะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
โอเค
มีเงินอยู่300
โอ้ ตั้ง300
และมีบัตรแข็งซ่อนอยู่ เอ๊ะ นี่มัน
ครูหนุ่มนี่นา
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลของคุณหนุ่มนี่ไง <laughs> ฮ่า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  เปิดออกดูแต่แรกก็คงไม่เสียเวลาให้ต้องมานั่งปวดหมอง
แต่การได้คิดและได้ไตร่ตรองค่อยๆใช้สมองคิดใคร่ครวญหนูว่ามันดีกว่ารีบตัดสินใจนะคะ
ใช่ ค่อยๆคิดก็จะได้ทางแก้ที่เหมาะสมแม่นแหลมคมเห็นด้วยจริงๆ
พอว่องไวได้นั่งคิดนิ่งๆทางแก้ไขก็ปิ๊งขึ้นมา
ใช่
ขอบคุณที่มาคิดใคร่ครวญด้วยกัน
ยินดียินดี ว่าแต่ทำไมกระเป๋าตังครูหนุ่มถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
นั่นสิ งั้นพวกเรามาคิดคิดคิดแล้วก็คิดคิดคิด คิดคิดคิดแล้วก็คิดคิดคิด หาคำตอบก่อนเอาไปคืนครูหนุ่มดีกว่า คิดคิดคิดแล้วก็คิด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 แล้วก็คิดคิดคิด
สวัสดีครับ ผมบีมครับ ใคร่ครวญของผมก็คือ ไตร่ตรองทบทวนให้ละเอียดครับ การทำการบ้านครับ เช่น เวลาบีมทำการบ้านภาษาไทย แม่บอกว่าผิด บีมก็ค่อยๆทบทวน และแก้ไขให้ถูกครับ ถ้าเกิดเราไม่ใคร่ครวญ เวลาเราทำข้อสอบ ถ้าเราไม่ตรวจสอบอีกครั้งเราก็อาจจะผิดได้ครับ สวัสดีค่ะ ใคร่ครวญของหนูคือ คิดก่อนทำ เวลาทำงานจะได้ไม่ต้องผิดพลาดค่ะ ใคร่ครวญของมิลลี่คือ เวลาที่หนูเข้าไปในห้องอากง หนูก็ต้องใคร่ครวญด้วยค่ะ คือต้องเบาๆค่ะ ถ้าเราไม่ใคร่ครวญ บางครั้งเราอาจจะโดนผู้ใหญ่ดุก็ได้ค่ะ เวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันสมควรไหม สมมุติว่าเราจะซื้อไอศกรีมเราก็ต้องคิดพิจารณาก่อนครับว่า เอ๊ะเราเป็นหวัดหรือเปล่า เราไอหรือเปล่า แล้วก็ต้องคิดให้รอบคอบครับ คิงคอง
คู่กัน ครอบครัว
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เอม คิดคิดคิดแล้วก็คิดคิดคิด คิดถึงน้องๆ มากๆเลยค่ะ วันนี้เราสนุกกับตัว คอกันไป น้องๆ พอจะรู้ไหมคะ ว่าเส้นอะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัว คอ เส้นโค้ง เส้นโค้งเป็นอย่างไร ต้องส่องกระจกดู กระจกจงมา คิ้วก็เป็นเส้นโค้ง ตาของเรา เป็นเส้นโค้ง ปากเวลายิ้ม ก็เป็นเส้นโค้ง ทำมือของเราให้เป็นเส้นโค้ง มือซ้าย มือขวา ช่วย หัวใจ ทีนี้ก็มาวาดเส้นโค้ง ดินสอวิเศษจงมา วาดเส้นโค้งบนอากาศ ว้าว เส้นโค้งจะเป็นอะไรได้บ้างนะ เส้นโค้ง เป็นภูเขา เส้นโค้งเป็นสายรุ้ง เส้นโค้งเป็นหลังคา เส้นโค้ง เป็นเตา เส้นโค้งเป็นที่คาดผม ลองหาเส้นโค้งรอบตัวน้องๆดูนะคะ
หนูน้อยนักสะกด สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำมนต์ค่ะ คอ อี ดอ คิด ดอ อี ดี คิดดี คอ แปลงร่างเป็นค้างคาว บินไปมาตอนกลางคืน
อย่ารีบไปไหน คอยังมีให้สนุกอีกเพียบ เดี๋ยวกลับมาสนุกกันครับ